ตกไหมคิดว่าตกไหมเอาละฮะ คืองี้ฮะ ตั้งก่อน ก็คือว่านี่คือเอ่อรากผักชี ซื้อมาเมื่อวานนี้ ผมได้ตัดเอ่อตัดตรง รากนะฮะเอาตัวอะไรวะนะ ไม่เป็นไร ผมได้ตัดตรงรากนะครับ ออกไปแล้วสิ่งที่จะทำต่อไปนี้ก็คือผมจะเอา กะปิ ใส่ไปสักเล็กน้อย น้อยปะก็ไม่รู้ไม่รู้จะทำให้ต้นไม้ตายปะ เพื่อเป็นการกระตุ้นรากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะรอดหรือเปล่านะฮะ หนึ่งวันผ่านไปนะครับ A few moment later ฮะเดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะฮะจะรอดหรือเปล่านะครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขากินแพงมาก